ครับก็สวัสดีเพื่อนๆและ เอฟ ซี ที่ติดตามทุกท่าน Micro Grid Tie Inverter อ่า อันนี้เป็นรุ่นมันนะฮะ เอส เอ็ม พี หกร้อย น่าจะเป็นรุ่น หกร้อย วัตต์ เป็นของลูกค้าจากจังหวัดลพบุรี ลูกค้าเขาทักแชทมาในตอนแรก อ่า แจ้งว่าจะส่ง รุ่น Micro Grid เหมือนกันเป็นรุ่น จี ที บี แปดร้อย มาซ่อมนะครับ ก็ทักแชทมาหลายวัน ก็เพิ่งถึงคิว ผมก็ไปตอบแชทลูกค้า ลูกค้าก็แจ้งมาว่ารุ่น จี ที บี หกร้อย ยังอยู่ในประกัน ก็เลยส่งเคลมกับร้านค้าไปแล้ว ก็เลยจะส่งตัวเนี้ย รุ่นเนี้ยมา มาซ่อม อ่า แทนตัวนั้นนะครับ ก็ อ่า ซึ่ง Grid Tie รุ่นนี้ผมเพิ่งรับมาเป็นตัวแรกเนาะ เพิ่งรับมาซ่อมเป็นตัวแรกเลยก็ว่าได้ เพราะว่า อ่า เท่าที่ดูแล้วที่มันเป็น grid tie ที่เป็นหน้าตาแบบนี้นะ ภายในมันมีการหล่อเรซินเทเรซินทับลายปริ้นเอาไว้นะฮะ เทเรซินทับแผ่นวงจรเอาไว้ อ่า ซึ่งโดยส่วนใหญ่ถ้าลูกค้าทักมาเนี่ย ผมจะให้ลูกค้าแกะดูก่อนว่ามันเทเรซินทับไว้หรือเปล่า ถ้าเทเรซินผมจะไม่ได้ อ่า จะไม่ ไม่รับมา เพราะว่ามันซ่อมไม่ได้ ถ้าเทเรซินทับเอาไว้ แต่ตัวนี้ ก็ ไม่ได้ให้ลูกค้าแกะดูก่อนเนาะ เพราะว่าลูกค้าตอนแรกผม ผมคิดว่าลูกค้าจะส่งรุ่น จี ที บี แปดร้อย เพราะตัวนั้นผมเคยรับมาซ่อมอยู่ มันไม่ได้เทเรซินทับข้างใน แต่ลูกค้าบอกว่าเปลี่ยนเป็นตัวนี้ นะครับ แล้วลูกค้าก็ส่งมาเลย ก็เลยไม่เป็นไร เดี๋ยวลองแกะดู ลองมาลุ้นกันว่า ภายในจะมีเรซินหรือเปล่านะครับ ซึ่งตัวเครื่องเนี่ยมีอาการ error ไม่รันนะ นี่นะฮะ จ่ายไฟ ดี ซี อ่า ตอนนี้จ่ายไฟ ดี ซี เข้าเครื่องแล้วไฟ เอ ซี เข้าเครื่องเนาะ แต่ทาง ทางฝั่ง เอ ซี เนี่ย มันมีการกินกำลังวัตต์อยู่ประมาณ สอง วัตต์นะ เหมือนว่าไฟเข้าเครื่องอยู่นะ นะครับ ฝั่ง เอ ซี มีไฟเข้าอยู่นะครับ เพราะว่ามีการกินกำลังวัตต์อยู่ประมาณ สอง วัตต์ ส่วนทางฝั่ง ดี ซี กินอยู่ประมาณ หนึ่ง วัตต์นะครับ ก็มีไฟเข้ามีไฟแดงกระพริบ แต่เครื่องสถานะ error ไม่รัน อ่า ตัวขั้ว เอ็ม ซี โฟร์ ตรงนี้ลูกค้าก็แจ้ง ก็ถ่ายรูปให้ดูแล้วมันเสียหาย แต่ แต่ได้รับการแก้ไขมาแล้ว แก้ไขมาโดยคร่าวๆประมาณเนี้ย แต่ว่ามันมีเสียหายเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ อ่า ให้ลูกค้าดูก่อน ว่าไอ้ตัวตรงนี้มันแตกออก เพราะว่ามันน่าจะกระแทกตอนขนส่ง ตอนที่ส่งมานะครับ ขนส่งน่าจะโยนกระแทก เพราะว่าลูกค้าใส่กล่อง อ่า กล่องมันเล็กไปหน่อยนึง นะครับ มันเลยไม่ ไม่มี อ่า อะไรซับ กันกระแทกนะครับ อ่า จริงๆแล้วขั้ว เอ็ม ซี โฟร์ แบบ ของเดิมมัน ไม่มั่นใจอันนี้มันน่าจะเป็น จริงๆน่าจะใส่ไว้ข้างในทีเนี้ย ผมก็เดาว่าไม่รู้ว่ามันมีตัวเรซินหรือเปล่าช่างเลยแก้ไขเอาไว้ข้างนอกแบบนี้หรือยังไงไม่รู้นะ อ่ะก็ เดี๋ยวมาแกะดูกันว่ามีจะมีเรซินหล่อทับไว้หรือเปล่า อันนี้นะครับเปิดฝาออกมาแล้ว ภายใน อย่างที่ผมบอกไว้ในตอนแรกนะครับเขาจะเทเรซินทับเอาไว้อันนี้ไม่ใช่เรซินเนาะจะเป็นซิลิโคน นะครับมันจะไม่แข็ง อ่าเนี่ย เป็นซิลิโคน อันนี้ช่างที่เขาแก้ไขตัวขั้วนี่เขาพยายามเลาะออกเนาะ เลาะออกเพื่อที่จะเปลี่ยนตัวขั้วตัวนี้ นะครับก็มีความพยายามพอสมควรเลยที่เลาะออกได้ถึงขนาดนี้ แต่ว่าถ้าจะเลาะ เพื่อซ่อมเลาะทั้งหมดเนี่ยมัน คือไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เป็นอะไรที่ค่อนข้างยากเพราะว่าเขาเท ตอนที่ซิลิโคนมันยังไม่แห้งมันก็ไหลเข้าไปทุกซอกทุกมุมเลย นะครับไหลเข้าไปในทุกซอกทุกมุม ดังนั้นการที่เราจะงัดออกเนี่ย โอ้โหไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแต่ว่ามันก็พองัด งัดได้แต่ว่าต้องใจเย็นอะนะครับ แต่สำหรับผมนะ ผมขอไม่งัดนะฮะไม่ไม่พยายามนั่งงัดให้นะครับก็ จะตีว่าเป็นซ่อมไม่ได้นะฮะ ตีว่าเป็นซ่อมไม่ได้อย่างที่ผมแจ้งไว้ในตอนแรกนะครับถ้าเป็นรุ่นเนี้ยหน้าตาแบบเนี้ยนะครับ โดยส่วนใหญ่ อาจจะเทซิลิโคนหรือเทเรซินทับอ่าแผ่นลายแผ่นวงจรเอาไว้ แต่ก็มีบางตัวที่ไม่มีนะบางตัวที่ไม่เทก็มีนะที่หน้าตาแบบนี้แต่โดยส่วนใหญ่นะครับเท่าที่เห็นเนี่ยจะเท เททับไปลักษณะแบบนี้เวลาเสียหายก็ซ่อมไม่ได้นะครับ หรือว่าถ้าช่างท่านใดมีความพยายามที่จะนั่งเลาะมันทีละนิดทีละนิดเพื่อที่จะแกะซ่อมก็ก็ลองดูนะครับแต่สำหรับผมความพยายามไม่พอเนาะ อ่าเพราะว่าเนี่ยเลาะเนี่ยอาจจะใช้เวลาเป็นครึ่งวันหรือเป็นวันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ เลาะแล้วอาจจะทำอุปกรณ์เสียหายนะเวลาเราเลาะเนี่ยนะครับอาจจะไปโดนเนี่ยอย่างเงี้ย ช่างที่เขาเลาะมาก็ก็มีตัวเก็บประจุตัวอะไรเนี่ยอ่า มันบุบมันไอ้นี่เหมือนกันนะ เนี่ยนะครับเขาก็แปะไอ้ตัวสกอตเทปตัวอะไรมาเนี่ยนะครับ ก็โอเคครับสรุปตัวนี้ซ่อมไม่ได้นะมันมี อ่าเทซิลิโคนทับเอาไว้นะครับก็แสดงความเสียใจกับลูกค้าด้วย หรือว่าลูกค้าจะลอง อ่าติดต่อช่างที่เขา รับซ่อมก็ลองดูนะ เผื่อเขาจะมีความพยายามมานั่งเลาะไอ้ตัวซิลิโคนให้นะครับ อ่าประมาณนี้เนาะ โอเค คลิปนี้สั้นๆนะครับ ก็ อ่าขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกัน เพราะว่ามันมันซ่อมทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ ก็เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ